สุขุมสุขคนครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคครับพี่น้องมือนี้เข้ามา เคลียร์เงินนะครับผม ค่าตัวให้นักแสดงแต่ละคนครับพี่น้องพอดีได้เงินสดมาหลายเงินสดมาหลายก็เลยบ่อยากถือเงินสดหลายอันเพิ่นนอนบนโซฟาด้วยเพิ่นก็ดาวน์โหลดให้เฮาแน่ ทีมงานโตเกียวมิวสิคตาเหลียวมองๆกำลัง รอรับต่างค่าตัวอยู่นะครับศิลปินเอาศิลปินก่อนเนาะ
โบนัสบ่ครับ
บอนี่ ให้ยืมล่วงหน้า สิมาโบนัสอีหยังสูตรตลอดเพลงยังบ่ถึงอยู่
เอามาเท่าก็มูดเอามาไอ้กล้องน่ะ
มากล้องมาเร็ว
เสียงมันมาเลยเนี่ย
บ่แม่มันพออยู่
โอเมียน อันเท่าไหร่ก็พูดเรียก
สี่ห้าค่ะ พี่ต้องสามงานใช่ไหม
บ่เอาหลายดอกครับเอาทำเฮ็ดนั่นแหละ
อันนี้พระหัสเดือนหนึ่งเด้ออันนี้จะประมาณครบปะ
เท่าบาทนี่ เท่าบาท
สามงาน
สามงาน
ระยองสกลแล้วก็อุดร
ว่า
เอา จริงจัง
ถือบ่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้ว
น้ำมือดี
เอาจำนั่นนะจำนั่นนะ
จัง
คือดีอยู่ที่ไหนนักร้องค่ายนี่ไหม
ชินจังเลย
จริงจังไม่อยู่เป็นไง
แล้วก็เจนนี่ค่ะ
เจนนี่มาค่ะ
พี่เจนนี่
เจนนี่ค่ะ
บริจาคเขา
พี่โบ๊ทไปดับ ลุงหนึ่งคนหนึ่ง เท่ากันบ่
สามงานเหมือนกันใช่ไหมคะพี่เจน
นี่สอง นี่ครับ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ3,000บ้านเบิดบ้านเบิดบ้านเบิด
ยายมันยังไม่ทันหมดเลยนั่นน่ะ
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
ค่ารักเอง
รัก
อันนี้ค่าอะไร
ค่าตัวค่ะ
นี่ครับแล้วนั่น
เกิดอยู่บ่บอส
ที่เกิดจากงาน
สอง
สามจ้า
สามแล้ว
สามงานมีระยองสกลแล้วก็วันนี้
เอา
โอเค
บ้า
ขอโทษขอโทษ
เอาขึ้นในอยู่
สี่แล้วค่ะ
ร่วงหนา300,000
ให้เรามีถามว่าครบไหมถ้าออกอย่างนี้แล้วคือไม่ให้แล้วนะออกจากแม่แล้วนะ
สแตม
แตมมา
รับอีกรอบหนึ่ง
วันนี้ได้ข่าวว่าบอสจะเลี้ยงตีน้อยใช่ไหมเพราะที่ขอนแก่นเขาเปิดใหม่ใช่ไหม
ถ้าเธอได้เขาคิวใดเดี๋ยวฉันไหนเธอกินเลย ไม่ดี
แล้วเขาเยอะเหรอ
ถ้าเธอเข้าได้ฉันจะขอร้องให้เธอไปกินเลย800คิวอยู่นี่นะ
มา
มันของไปมันขอนแก่นซีแกมมาลูกใคร
ค่ะ
กี่งาน
แก้มเหรอแก้มสองงานไหมลูกเมื่อเช้ากับตอนเย็นเนาะสองงานแล้วลีโอก็เท่ากัน
นี่สองงาน สองงาน
สองงาน
นับก่อน นั่งดี
ลีโอก็เหมือนกัน
พี่โออยู่ไหนลูกพี่โอ เพลงใหม่เพราะอันนี้กี่งาน
สองงานเหมือนกันค่ะ
ก็ได้กับผู้ใหญ่
เส้นเด็กน้อยสองงานเหมือนกัน
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านโน่น นี่ค่ะ เอาไปเลย
เท่าไหร่นะ
ว่าจะให้พร้อมกัน
45 บาท
สาม
คุณนั่น45
เอาเด็กหน่อยสองคนแหมก็เอาออกมาที่หลัง
อ๋อ
มันเข้านะ ที่มันเป็นของจริงจ้า
3.3 นับก่อน สองงาน
เลเซอร์ไหม
แดนเซอร์มาเลยครับคนเอาใครก่อนเลยเอาน้อง พี่พิษมาพี่พิษมา ทำงานเนี่ย เฮ้ยวันนี้เขาโดบเนาะ
อันนี้ลองนับดูพอดี สามงาน
ตามงาน
ทุกคนสามงานเหมือนกันหมดเนาะ
เอาทำงานนับดูก่อนครับ
ก็ได้เกิด
ห้ามขาดนะไอ้ห้ามเกินขาดได้
ขาดได้ กลายเป็นแบงค์หนึ่ง
25 25
มันฝากเขาได้มันสแกนหนาว่าผ่าน
เบอร์ไว้ให้ยัง
ค่าชีวิตจ้า
มาไล่เป็นเงินแสนอะไรใส่เบอร์มาไล่นั่น
อยู่กับหมอ
คือบอกว่าใส่น้ำ
อันนี้
ไว้เบิกดิอันนี้กี่งาน
สามงานเหมือนกันนี่ก็สามงาน
ไม่เกี่ยวนี่เนาะ
โอ้ยคือแรงแท้
สามงานมาครับน้องบอลนะครับพี่เหรอ
นับบนในโรดทำมัน
นับแน่ใหญ่มันเกินเด้อ
ยังซีอยู่ทั้งหมด ของใครอีกคะ ใครยังไม่ได้อีกมาเดิมมาเดิม
เอาชอบนะ เอาชอบกระจายมากถามว่าเอาใครถามว่าใจ โอ้ยเจมมันจ้าค่ะ เลยถ่ายคลิปเลยค่ะ
เอาออกใบหนึ่ง
พี่นัทถ่ายคลิปเลย
กับ19ไงก็ครบแล้ว
ได้กินมือละ30,000ถึงจะเอามาเห็น
26 19เท่าไหร่
ตอบไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้ไม่ได้เงิน
35 35
26 บวก19นับมาอีกรอบนึง
26 19 45 มานับก่อน
น้องจะเอา35หรือเปล่า
45
อะไร หลายอยู่นะเพื่อนเลย แล้วใครอีกนี่มาสิอุ้ย พอไหมนี่ ไม่พอนะนี่
ห้า เอาเข้าวัง ผมไหมนับก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ขาดไหม น่าเห็นบอก ก็บอกว่าออกไปแล้วนี่คือพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง ขาดจริงไหม
ขาดจริงครับขอบคุณครับ
ขาดได้ห้ามเคยมา
ตามให้เบิงน้ำ อันนี้กระสี
3 4 5 6 3 บาท 3 บาทไม่ 10นี่บอ10
เอาอีก 10จ้ะล่ะ บออันนั้นพอดีต้องนับเบิง
มึงนะนั่งลงก่อน อันนี้เหลือค่าตัวหน่อยไปแล้ว
ให้เอานะครับผม
เลขที่ออก
เป็นทุนการศึกษานะครับ
รางวัลที่หนึ่งเลข
ไป10ไม่ใช่3 5 3 5 15 โอเค ครบถ้วน เหลือใคร
เดี๋ยวคุณครูชินจังคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเคเนาะ
โอเค
จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
วิ ทำไงดี
เป็นบอลจะทำนี่แหละครับเซเว่น
ทำไงดี เอา
หมดแล
ให้ติ๊บ
้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม
ของน้องคอปเตอร์ก็คือฝากไว้กับบอส
คอปเตอร์ฝากไว้เพราะว่ามาไล่หลายแล้ว เธอละ6-7 หมื่น อันนี้เอาไว้ฝากเวลาฉุกเฉินเวลาลำบากลำบนมาเอาไปใส่เพราะว่าบรวมีสติบอทั้งคุณเราทั้งที่รักษาคลิปให้พี่น้อง นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกบาทเพื่อตังของเรา